เสียงมาครับ 5 4 3 2ครับ
สวัสดีค่ะ ไลฟ์แล้วใช่ไหมคะ ยังไม่เห็นนะ ตื่นเต้น
เห็นแล้วครับ
โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ안녕하세요โอ้เสียงตื่นเต้น <laughs> นะคะ ช่วงนี้นะคะก็เป็นช่วงนะคะ ตอนนี้นะคะ 3:50 นาทีนะคะของเวลาประเทศไทยนะคะ เกาหลีตอนนี้นะคะก็ 5:50 นะคะ ใกล้จะจบงานเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เราเดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของการประกาศผลรางวัลแล้วนะคะเจนตื่นเต้นนิดนึงนะคะ เพราะว่านะคะเมื่อสักครู่เนี่ยรายงานสดนะคะจากที่ ซูวอนคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์นะคะของเกาหลีใต้ในงานประกวดแข่งขันนะคะช่างฝีมือความงามนะคะของประเทศเกาหลีใต้ในงาน International Body Art Contest นะคะครั้งที่ 12 Olympic 2021 นะคะได้มีการประกาศผลมาเรียบร้อยแล้วนะคะเราได้ยินนะคะคุณครูยุ้ยนะคะออกมานอกงานแล้วแล้วบอกว่ามีการประกาศว่าคนไทยได้รับรางวัลนะคะแต่ว่าแกได้ยินไม่ถนัดนะคะว่าเป็นรางวัลนะเป็นชื่อท่านใดบ้างนะคะเพราะว่าอย่างที่เรียนให้ทราบนะคะว่าคนไทยนะคะเราส่งเข้าไปทั้งหมดนะคะทุกประเภทนะคะ30 ท่านด้วยกันนะคะดิฉันก็รอลุ้นอยู่นะคะเพราะว่าบนเวทีเนาะนะคะคนเข้าแข่งขันในวันนี้นะคะ 1,500 คนค่ะกับกรรมการนะคะที่อยู่ในสนามอีก 1,000 คนนะคะอันนี้นะคะยังไม่รวมนะคะยังไม่รวมผู้แข่งขันชาวต่างชาตินะคะที่ปีนี้นะคะ K-Beauty เนี่ยเปิดโอกาสนะคะให้นะคะสำนักงานประจำประเทศต่างๆเนี่ยสามารถที่จะส่งผู้เข้าแข่งขันเข้าไปร่วมได้นะคะแบบลักษณะออนไลน์นะคะก็คือการส่งผลงานนะคะใส่คลิปวิดีโอความยาว 45 นาทีในทุกประเภทนะคะแล้วก็ส่งให้กับนะคะสำนักงาน K-Beauty ประจำประเทศนั้นๆนะคะเพื่อรวบรวมนะคะให้คะแนนจากในประเทศก่อนแล้วทั้งหมดก็จะถูกส่งนะคะไปที่เกาหลีใต้เพื่อนะคะให้คณะกรรมการอีก 1,000 คนในสนามนะคะตัดสินกันในวันนี้นะคะงานเริ่มมาตั้งแต่ตอนเช้าแล้วนะคะ8 โมงเช้า เสียงหายขอประทานโทษตื่นเต้นนะคะ8 โมงเช้าของเกาหลีใต้ก็คือ6 โมงเช้าของบ้านเรานะคะดิฉันนะคะปิวันบุญศรีจองนะคะก็ standby นะคะอยู่หน้าเพจ K-Beauty ทาง Facebook Live แห่งนี้นะคะรวมถึงช่องทางการถ่ายทอดสดนะคะจากช่อง YouTube K-BEAUTY Thailand ด้วยนะคะโดยบรรยากาศวันนี้ทั้งวันนะดิฉันประมวลให้ฟังอีกนะคะเพราะตอนนี้นะคะใกล้6 โมงเย็นแล้วก็คืองานเขาจะจบแล้วนะคะดิฉันขอประมวลนะคะภาพตั้งแต่เมื่อเช้านี้นะคะเราเริ่มกันตั้งแต่ที่นะคะ ตัวแทนนะคะกรรมการผู้ตัดสินชาวไทยนะคะอาจารย์ยุ้ยนะคะจาก UE Korea นะคะซึ่งเป็นอาจารย์คนไทยนะคะซึ่งอยู่ในประเทศเกาหลีนะคะท่านก็สามารถที่จะเดินทางไปร่วมงานได้นะคะก็รายงานบรรยากาศสดๆมาตั้งแต่เดินทางไปถึงเลยนะคะบรรยากาศนะคะโดยรอบนะคะความโอ่อ่าสถานที่ที่กว้างขวางของซูวอนคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์นะคะก็ทำให้นะคะเรารู้สึกตื่นเต้นคนที่ไปก็รู้สึกตื่นเต้นคนที่ดูถ่ายทอดสดอยู่ก็รู้สึกตื่นเต้นไปด้วยกับอากาศในวันนี้เมื่อช่วงเช้า -2 องศานะคะก็หนาวเลยนะคะอยู่ข้างนอกได้ไม่นานก็ต้องเข้าด้านในนะคะแล้วตั้งแต่ตอนเช้าค่ะเขามีการเปิดงานนะคะตั้งแต่ 10 โมงเช้าของเกาหลีนะคะก็คือ 8 โมงเช้าของบ้านเรานะคะมีการแบ่งการแข่งขันเป็น 2 ช่วงค่ะการแข่งขัน 2 ช่วงนะคะในภาคเช้านะคะแล้วก็ช่วงภาคบ่ายค่ะแต่ว่าครูยุ้ยของเรานะคะในภาคเช้าเนี่ยไม่สามารถเข้าไปในสนามตัดสินได้เพราะว่า ยังไม่ถึงนะคะสาขาที่อาจารย์ยุ้ยเนี่ยเป็นกรรมการตัดสินนะคะ ซึ่งในการแข่งขันในครั้งนี้นะคะ K-Beauty ค่ะ The Federation of K-Beauty South Korea นะคะหรือว่าสมาพันธ์ความงามมืออาชีพแห่งประเทศเกาหลีใต้นะคะจับมือกับองค์กรยักษ์ใหญ่นะคะเกี่ยวกับนะคะองค์กรสมาคมเสริมสวยแห่งประเทศเกาหลีที่อยู่ในความดูแลของรัฐบาลนะคะเขาจับมือร่วมกันค่ะแล้วก็จัดงานในวันนี้ขึ้นมานะคะซึ่งวันนี้คนเยอะมากนะคะเขาจะจัดด้วยกัน3วันด้วยกันค่ะ 28-30 ค่ะเพราะมีการจัดงาน Expo ก็คืองานแสดงสินค้าเกี่ยวกับความสวยความงามเกี่ยวกับช่างฝีมือด้วยนะคะเพียงแต่วันนี้คนเยอะมากเป็นพิเศษเพราะเป็นวันที่มีการจัดงานแข่งขันนะคะ International Body Art Contest นะคะซึ่งตอนนี้นะคะผลออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ จากที่ฟังอาจารย์ยุ้ยนะอาจารย์ยุ้ยก็แบบดีใจตื่นเต้นนะคะว่าได้ยินอยู่นะคะว่าเขาบอกว่าเป็นถ้วยที่คนไทยได้รับรางวัลแต่ไม่แน่ใจว่าเป็นสาขาใดบ้างนะคะถูกต้องหรือเปล่าแล้วก็เป็นชื่อของผู้แข่งขันคนไทยท่านไหนบ้างนะคะดิฉันเพิ่งได้รับนะคะเนี่ยค่ะ 15:50 น.นะคะ KakaoTalk นะคะเกาหลีใช้ KakaoTalk นะเพิ่งได้รับผล final นะคะแน่นอนล่าสุดมาเมื่อสักครู่นี้เองนะคะ 3:50 เวลาไทยก็คือ 5:50 เวลาเกาหลีค่ะผลสรุปออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วไอ้ขนลุกนะคะนะคะคนไทย30ท่านนะคะที่ลงแข่งในทุกประเภทนะคะประเภทอะไรบ้างนะคะสักคิ้วค่ะสักปากนะคะนวดหน้าค่ะ facial massage นะคะ waxing ค่ะต่อเล็บนะคะต่อขนตานะคะ body massage นะคะแล้วก็ Thai massage นะคะแล้วก็ อีกอันนึงเนาะ อะไรวะตื่นเต้นต่อผม <laughs> นะคะนี่คือที่เขาแข่งกันในวันนี้นะคะคนไทยคว้ารางวัลมาเรียบร้อยแล้วนะคะก็คือรางวัล World Grand Prix นะคะ World Grand Prix ถึง2รางวัลด้วยกันนะคะก็คือนะคะ Thai massage นะคะคุณจันเพนนะคะขาวสด ขาวสดอะไรเนี่ยค่ะเดี๋ยวดูให้อีกทีนึงเพราะว่าเขาส่งมาเป็นชื่อภาษาอังกฤษนะคะแล้วอีกท่านหนึ่งนะคะก็คือได้จากสาขา body massage ค่ะคือการนวดสปาตัวค่ะเป็น World Grand Prix ค่ะคือคุณพรสิริวารีค่ะโอ้โหยินดีด้วยจริงๆนะคะบอกแล้วเรื่องการนวดเนี่ยนะคะคนไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกจริงๆเลยนะคะแล้วเราก็ได้รางวัลนะคะ World Grand Prix มาครอบครองแล้วในครั้งนี้นะคะถือว่าประสบความสำเร็จมากๆเลยนะคะส่วนนะคะอีกหนึ่งรางวัลนะคะได้มาอีกถึง2ท่านด้วยกันก็คือรางวัล Grand Grand Prix ค่ะ Grand Prix นะคะได้แก่นะคะคุณทินนะคะทินทันดานะคะคุณทินทันดา ในสาขาของ Eyelash Extension ก็คือศิลปะการต่อขนตานะคะ แล้วก็อีกท่านหนึ่งค่ะ คุณพัชราพรลีค่ะ ได้มาในสาขา Lip Tattoo ก็คือการสักปากนั่นเอง ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ทางสำนักงาน K-Beauty ประจำประเทศไทยและ Southeast Asia นะคะ เราก็รู้สึกภูมิใจมากๆเลยนะคะ แล้วก็รู้สึกแบบว่าดีใจกับผู้เข้าแข่งขันในครั้งนี้ด้วยนะคะ ซึ่งในครั้งนี้นะคะเรียนให้ทราบอีกทีหนึ่งว่าทางเกาหลีใต้นะคะ ถือว่าเป็นงานใหญ่งานแรกของประเทศนะคะ หลังจากมีการคลายล็อก นะคะให้จัดงานได้นะคะ แล้วก็เขาก็จัดได้ยิ่งใหญ่เพราะมีผู้ร่วมเข้าแข่งขันที่เป็นคนเกาหลีเนี่ยถึง 1,500 คนที่ไปนั่งอยู่ในนั้นนะคะ ส่วนคนต่างชาติเนี่ยไม่อนุญาตให้เดินทางไป ไม่งั้นเนี่ยปกติพวกเราก็จะเดินทางไปร่วมงานพาผู้เข้าแข่งขัน พานักเรียนไปร่วมงานแล้วนะคะ แต่ว่าเราไปไม่ได้ แต่ในครั้งนี้ค่ะสำนักงาน K-Beauty ประจำประเทศไทยและ Southeast Asia เนี่ยดูแลผู้เข้าแข่งขันนะคะในหลายประเทศนะคะ ส่งไปนะคะทางวิดีโอนะคะ เป็นตัวแทนส่งไปรับสมัครแล้วก็ส่งไปให้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้แข่งขันจากฟิลิปปินส์นะคะ แคนาดานะคะ ญี่ปุ่นนะคะ ดูไบค่ะ นิวซีแลนด์นะคะแล้วก็ประเทศไทยค่ะ ซึ่งใน 85 คนที่เราดูแลอยู่นะคะ มีคนไทย 30 คน แล้วคว้ารางวัลมาเรียบร้อยแล้วตบมือนะคะ ก็บรรยากาศนะคะ บรรยากาศสวัสดีค่ะ บรรยากาศนะคะของที่เขากำลังแจกรางวัลกันอยู่นะคะ ก็ตื่นเต้นพอสมควรนะคะ เพราะว่าตอนแรกคุณยุ้ยรายงานมาแล้วเราฟังเราก็กระโดดกันไปรอบนึงแล้ว เพียงแต่ว่าเรายังไม่ทราบว่าเป็นท่านไหนนะคะ เพราะแต่ในแต่ละประเภทเนี่ยก็ไม่ได้แข่งกันน้อยนะคะ ก็แข่งกันหลายคนเหมือนกันนะคะ หลายคนเหมือนกันมีในแต่ละสาขา ถ้ารวมๆแล้วก็รวมกับที่นู่นด้วยก็เป็น100 คนต่อสาขานะคะ เราก็ได้มาเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้ดิฉันขออนุญาตนิดนึงนะคะ อย่างที่เรียนไปให้ทราบค่ะว่า รางวัลของ K-Beauty เนี่ยค่ะ เราตั้งใจหรือจุดประสงค์ของการแข่งขันประกวดประชันของเขาเนี่ย ไม่ใช่ต้องการเอาการแพ้หรือเอาการชนะ ใครเก่งกว่าใคร เขาจะไม่ได้มุ่งหวังแบบนั้น ก็เลยไม่ได้มีรางวัลที่ 1 ที่ 2 หรือที่ 3 นะคะ เพราะเขาตั้งใจจะให้งานแข่งขันเนี่ยเป็นการยกระดับพัฒนาฝีมือของช่างอาชีพ และนักเรียนที่เรียนในสาขาวิชาชีพความงามเนี่ยให้มีความพัฒนาขึ้นแต่ละเลเวลแต่ละเลเวลไปเรื่อยนะคะ เพราะเขาจึงจัดนะคะการแข่งขันแบบนี้ปีละ 2 ครั้งนะคะสำหรับว่าปีนี้เนี่ยคุณเข้าไปแล้วฝีมือคุณพัฒนาคุณเริ่มต้นกันนะคะ คุณได้รางวัลในระดับกลางปีนะคะ คุณก็อยากจะพัฒนาตัวเองขึ้นไปอีกนะคะ เพื่อจะให้ได้รับรางวัลในลำดับขึ้นมาก็คือ Master กลางปีนะคะ หลังจากนั้นใครได้ Master กลางปีปุ๊บนะคะ ในปีถัดๆไปรู้สึกว่าฝึกมือนะคะ ออกมาประกอบอาชีพจนมีประสบการณ์ชำนาญแล้วนะคะ ก็ไปแข่งขันนะคะ วัดระดับตัวเองอีกนะคะ เพื่อให้ขึ้นมาในระดับของ Grand กลางปีนะคะ และสูงสุดนะคะ สูงสุดในการวัดระดับช่างฝีมืออาชีพนะคะ ของในงาน K-Beauty นั้นก็คือ World Grand Prix ค่ะโอ้โหขอประทานโทษดิฉันพูดไปก็เหนื่อยไปดีใจไปด้วยตื่นเต้นไปด้วยอาจจะพูดผิดพูดถูกนิดนึงนะคะแล้วที่สำคัญค่ะปีนี้ประสบความสำเร็จมากเลยค่ะเราได้มานะคะทั้งรางวัล World Grand Prix นะคะสองท่านด้วยกันนะคะอย่างรายชื่อที่ฉันเรียนให้ทราบแล้วเดี๋ยวทวนใหม่นะอ่านก็อ่านเป็นชื่อภาษาอังกฤษชื่อเกาหลีปนกันก็ยังแบบผิดผิดถูกถูกบ้างนะคะแล้วก็รางวัล Grand Grand Prix ค่ะ World Grand Prix ของไทย Massage ค่ะคุณจันเพนนะคะคุณจันเพนขาวสดนะคะแล้วก็อีกท่านหนึ่งก็คือจาก Body Massage นะคะการนวดตัวสปาตัวคือคุณพรสิริวารีนะคะแล้วส่วนรางวัล Grand Grand Prix นะคะก็คือการต่อขนตาค่ะได้แก่คุณทินทันดานะคะและอีกหนึ่งรางวัลที่คนไทยคว้ามานะคะก็คือ Lip Tattoo คือการสักปากค่ะคุณพัชราพรลี่โอ้โหดีใจมากๆเลยนะคะแล้วก็บรรยากาศนะคะที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้นะคะเราก็ขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะที่ตัวแทนกรรมการจากประเทศไทยนะคะคือคุณยุ้ยนะคะบางท่านถามว่าอ้าวเรามีคนไทยไปเนี่ยเป็นผลที่ทำให้ได้รับรางวัลหรือเปล่ากรรมการคนไทยได้รับรางวัลหรือเปล่านะคะคุณยุ้ยหรืออาจารย์ยุ้ยของเราไม่ได้เป็นคนให้คะแนนใน4สาขานี้เลยนะคะเพราะว่าที่นั่นนะคะถ้าท่านไหนลงเป็นกรรมการในสาขาไหนไม่มีสิทธิ์นะคะที่จะเข้าไปตัดสินในสาขาอื่นๆนะคะอย่างอาจารย์ยุ้ยของเราเนี่ยลงเป็นกรรมการในสาขาการสักคิ้วนะคะก็จะเห็นถ้าเกิดใครติดตามไลฟ์สดของเราตั้งแต่เช้าจะเห็นว่าช่วงเช้าเขาไม่มีการสักคิ้วกันอาจารย์ยุ้ยก็จะไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าไปเดินในสนามด้านในนะคะเพิ่งจะได้เข้าไปเมื่อช่วง บ่ายนี้เองนะคะเพราะเป็นคิวของการสักคิ้วแล้วนะคะอาจารย์ยุ้ยก็บอกว่าเสียดายจังนะคะอยากจะให้นะคะเพราะว่าในสายสักคิ้วเนี่ยคนไทยเองก็สักนะคะก็เข้าร่วมด้วยอยู่หลายสิบท่านเหมือนกันนะคะแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะอย่างน้อยค่ะในสายนั้นที่ไม่ได้เราก็ยังคว้าสายอื่นมานะคะสร้างความประทับใจให้กับประเทศไทยนะคะแล้วถือว่าประสบความสำเร็จมากนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะคะก็ถือว่า ความคาดฝันหรือความคาดหวังนะว่าคนไทยเนี่ยจะต้องได้ในสายไหนๆมาเนี่ยก็ถือว่าประสบความสำเร็จมากๆเลยไม่ผิดหวังนะคะโอเคเหนื่อยมากแล้วนะคะแต่ว่าตอนนี้นะคะ ในส่วนกิจกรรมของประเทศไทยยังไม่จบนะคะเพราะว่าเรามียาวต่อเนื่องไปจนถึง1 ทุ่มเลยนะคะส่วนงานที่เกาหลีตอนนี้เนี่ยเขาจบที่6 โมงเย็นแล้วนะคะมาตรการการรักษาความปลอดภัยที่ท่านเห็นกันตั้งแต่เช้านะคะมีการคัดกรองกันอย่างดีนะคะแล้วก็จริงๆเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นคนไทยหรือชาวต่างชาติเขาไม่อนุญาตให้เข้านะคะเพียงแต่ว่าเนี่ยเราทำเรื่องไปว่าทางไทยเดินทางไปไม่ได้แล้วเรามีอาจารย์ที่อยู่ที่นั่นอยู่แล้วนะคะต้องโชว์วัคซีนทำเรื่องไป ทาง K-Beauty ของเกาหลีนะคะก็เลยออกมาให้การต้อนรับแล้วก็ให้เราเนี่ยได้เผยแพร่นะคะไลฟ์สดตั้งแต่เช้าจนปิดเมื่อกี้นี่เลยนะคะมาให้ท่านผู้ชมทั้งหลายนะคะได้ดูว่างานของสมาพันธ์ K-Beauty เกาหลีนั้นนะคะเราจัดขึ้นจริงๆเราจัดขึ้นมีตัวตนเราจัดขึ้นตามทุกอย่างถูกต้องหมดเลยนะคะเอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าปีหน้านะคะการจัดแข่งขันปีหน้าเนี่ยถ้าเราสามารถเดินทางไปได้นะคะดิฉันขออนุญาตเชิญชวนนะคะช่างอาชีพนะคะที่อยู่ในประเทศไทยนะคะก็สามารถที่จะมาร่วมงานนะคะผ่านทางสำนักงาน K-Beauty ประจำประเทศไทยและ Southeast Asia ได้เลยแล้วเราเดินทางไปคว้าชัยชนะแบบว่า ในสนามสดๆกันนะคะบรรยากาศมันจะแบบโหสนุกกว่านี้อีกนะคะก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่านะคะในโอกาสถัดๆไปนะคะท่านจะเข้ามาร่วมงานแล้วเดินทางไปคว้าชัยคว้าระดับนะคะไปพัฒนา ศักยภาพในแต่ละนะคะในแต่ละระดับของรางวัลเขากลับมาได้ซึ่งสามารถจะพัฒนาได้ทุกปีด้วยนะคะปีนี้ได้รางวัลนี้ปีหน้าขยับขยับขยับขึ้นไปอีกนะคะก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะส่วนนะคะรายละเอียดในการได้รับรางวัลต่างๆเนี่ยเพจ K-Beauty ของเรานะคะทั้ง2ช่องทางทั้ง Facebook แล้วก็ YouTube นะคะก็จะลงแสดงความยินดีไว้ให้ด้วยนะคะแล้วก็เมื่อถึงเวลานะคะเดี๋ยวดิฉันจะเช็คก่อนว่าแต่ละท่านเนี่ยมาจากที่ไหนยังไงกันบ้างนะคะเพราะดูอย่างนี้ก็จำไม่ได้แล้วล่ะค่ะว่าเป็นท่านที่สมัครมาจากสถาบันไหนหรือว่าอาจารย์ท่านไหนหรือ master ท่านไหนนะคะเป็นคนติวแล้วส่งมาให้นะคะโอเคค่ะแต่ว่านะคะขอย้ำอีกทีนึงนะคะเดี๋ยวเรานะคะจะมีนะคะเฉพาะในประเทศไทยเนาะเฉพาะในประเทศไทยตอนนี้จบแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมีช่อง YouTube นะคะที่ดิฉันเรียนให้ทราบแล้วนะคะก็คือช่อง K-Beauty Thailand นะช่อง YouTube เราจะนำคลิปวิดีโอนะคะที่ ผู้เข้าแข่งขันนะคะทุกคนเนี่ยที่อยู่ในความดูแลสมัครผ่านเราเนี่ยอัปโหลดมานะคะอัปโหลดมาเราจะขึ้นเพื่อให้ทุกท่านเข้าไปดูค่ะและเราจะจัดรางวัลปลอบใจให้กับท่านที่ยังไม่ได้อีกนะคะให้เข้าไปดูแล้วกดไลค์นะคะท่านไหนนะคะช่างคนไหนนะคะผู้เข้าแข่งขันคนไหนได้รับยอดไลค์มากที่สุดรับไปเลยค่ะรางวัล Popular Vote นะคะจาก K-Beauty ประจำประเทศไทยค่ะซึ่งอย่าลืมดูติดตามวิธีการเข้าไปโหวตให้กำลังใจผู้เข้าแข่งขันได้นะคะทางช่องทางไหนติดตามจากเพจ K-Beauty อันนี้นะคะซึ่งเราจะให้ระยะเวลา1เดือนนะคะจะไปประกาศผลกันในเดือนมกราคมค่ะเพราะว่าเดี๋ยว K-Beauty ของเรานะคะจะมีงานในประเทศไทยในวันที่30มกราคมนะคะตอนนี้เนี่ยเราเตรียมงานกันเรียบร้อยแล้วแต่ว่าก็ต้องดูสถานการณ์ในอนาคตอีกนะคะว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรหรือไม่นะคะและงานในเดือนมกราคมนั้นนะคะก็เป็นอีกหนึ่งพันธกิจค่ะของสำนักงาน K-Beauty ประจำประเทศไทย นั่นคืองานมอบประกาศนียบัตรขอประทานโทษค่ะ มอบถ้วยรางวัล เชิดชูเกียรตินะคะ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับผู้ประกอบการ นักธุรกิจบุคคลนะคะ และ ธุรกิจอาชีพดีเด่นในระดับสากลค่ะ ในรางวัล Asian Star Award และ World Class Star Award นะคะ ท่านไหนสนใจนะคะ ที่อยากจะเข้าร่วมรับรางวัลเชิดชูเกียรตินี้นะคะ ก็สามารถติดตามขอรายละเอียดได้ และสามารถส่งโปรไฟล์นะคะ ส่งโปรไฟล์ของท่านเข้ามาให้คณะกรรมการนะคะ พิจารณามอบรางวัลให้ได้เช่นเดียวกันค่ะ โอ้ขอประทานโทษนะช่วงท้ายอาจจะแบบตื่นเต้นนิดนึงนะคะ เสียงเสริงหายหมดเพราะเรา standby กันอยู่ที่นี่นะคะ ตั้งแต่เช้าแล้วนะคะอ้าวค่ะ ยังไม่จบค่ะของทางเมืองไทยนะคะ ท่านไปย้อนดูเลยเรามีห้องนะคะ ห้อง Facebook ต่างๆ ที่มี master และบอร์ดบริหารของ K-Beauty ประเทศไทยนี่นะคะ เข้าไปโชว์เทคนิคนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ภาคเช้ามาแล้ว เป็นการแต่งหน้านะคะธีมเจ้าสาวนะคะ โดยมาสเตอร์ธันวลัยเผ่าจินดานะคะ คุณเข้าไปดูได้เจาะลึกการแต่งหน้าธีมเจ้าสาวค่ะ แล้วก็เรื่องของการสักคิ้ว hair stroke นะคะ การสักปากนะคะ จบกันไปเรียบร้อยแล้ว ท่านไปย้อนดูไปขอเข้ากลุ่มได้นะคะ แต่ตอนนี้นะคะเป็นคิวนะคะของช่างเล็บนะคะของทำเล็บแล้วก็